มุมมองที่แปลกใหม่ และการมีความคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่งสำคัญต่อวงการธุรกิจสร้างสรรค์ในงานด้านต่างๆ เป็นอย่างมากครับ ซึ่งทำให้การสร้างสรรค์ผลงานนั้นจะต้องมีความล้ำสมัยเหมาะกับปัจจุบันและไลฟ์สไตล์ของพวกเราทุกคนเป็นอย่างดี
Miss American Pie.
ซึ่งทางกลุ่ม CMO Group ผู้ให้บริการด้านบริหารจัดการอีเวนต์และรวมถึงพันธมิตรทางธุรกิจสร้างสรรค์เล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้มีการจัดงาน freshtive 2014 หรือ Asian Fresh Creative Experience Showcase จัดขึ้นเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ณ Bangkok Creative Playground โดยเป็นการผสมผสานระหว่างความคิดสร้างสรรค์กับเทคโนโลยีระบบภาพแสงสีเสียง และ multimedia ต่างๆ เพื่อเปิดโลกจินตนาการ สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการธุรกิจสร้างสรรค์ของไทยเรานั่นเองครับ นั่นก็เพื่อเป็นการประกาศศักยภาพของธุรกิจงาน creative ของไทย ตลอดจนคนรุ่นใหม่ที่มีความสนใจในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
San Francisco.